สวัสดีค่ะ แฟนๆกำภูรัชนี Official นะคะ
ตรงนี้พ่อ
สัปดาห์ที่แล้วเราหว่านกล้าไปเรียบร้อย
สวยดีไหม
หว่านข้าวไปเรียบร้อย หนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันผลเป็นยังไง
มันดูห่างๆอยู่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ฮะพ่อ
เอากันไหนว่าจะได้ห่างไง
เดี๋ยว
เป็นไงบ้างคะคุณกำภูงอกไหม
งอกแล้วนะมาดูใกล้ๆได้นะ
แต่ไม่หมดหรอก
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
นี่ไงนี่ไง เราหว่านเมื่อวันอาทิตย์เนาะ
ใช่ก็ก็เจ็ดวันพอดีเลย
ใช่ไหม เจ็ดวันครบนะฮะดูเจ็ดวันครบเนี่ยต้นข้าวเราได้ประมาณนี้นะฮะ
สองเซน
ออตอแอแตะขึ้นมาใช่ประมาณ สองสาม เซน
แต่ดูห่างๆอยู่นะ หรือว่ามันยังไม่งอกก็มี
ห่างก็ดีครับ
ก็หวานห่างให้
ก็ ก็แปลว่าเปอร์เซ็นต์การงอกเนี่ยไม่ได้ทุกเม็ดนะ
อ๋อไม่ทุกเม็ดหรอก ให้เขาอยู่ในสภาพนี้อีกสักหนึ่งสัปดาห์ อีกนักหนึ่งสัปดาห์เขาน่าจะยืดขึ้นมาอีกเท่าตัว
อืม
นี่เอา
นะ
อืม
อย่างนี้
เออ
วันหน้าจะเอาน้ำใส่
เดี๋ยวนี้ยังไม่เอาน้ำเข้าใช่ไหม
ก็ก็อาทิตย์หน้าพ่อ
ไม่ใช่
เอาไว้สักอาทิตย์หน้าเอาน้ำใส่เพราะว่าตอนนี้มันยังเล็กอยู่
มันจะ
อืม
เล็กมันขึ้นได้แล้วเนี่ยมันไม่ยากเอาน้ำใส่นี่
อืม
อ๋อ
น้ำใส่ให้น้ำท่วมเลย
มันจะไม่เน่าเหรอ
ให้น้ำท่วมไม่เป็นไร
มันจะเน่าอ่ะสิ
มันมันต้องท่วมยอดมันไหมอะพ่อ
ไม่เน่า หืม
มันถ้าเอาน้ำเข้าเอาปะประมาณไหน
น้ำท่วมก็จะเน่า
ก็ให้ท่วมเข้านี่แหละ
มันจะเน่า
เนี่ยปืนเนี่ยจะได้
ก็คือให้เข้าแต่ว่าไม่ถึงขั้นท่วมถูกไหมสิบห้าวัน
ตายไปเลย โอ้ท่วมแล้วก็ เปิดไปนิดหน่อยเอง
อ๋อนิดหน่อยไม่ท่วมไม่ท่วม
อืมคืออย่าให้มันท่วมถ้าท่วมมันจะข้าวจะเน่า
ไม่ให้ท่วมยอดนะ
เออไม่เน่าจะเน่าได้ไง
อืมมันยังเล็กอยู่แต่ถ้าผ่านไปสิบห้าวันน่ะได้อันนี้ทฤษฎีนะ
อืม อ่า
ผมอ่านมาเป๊ะทุกอย่าง
คือทำนาตามอ่านนะคะ
เอาก็เราไม่เคยทำเนาะ เราก็อ่านจากนักวิชาการ
เออทำนาตามอ่าน
ทางกระทรวงเกษตรกรมวิชาการเกษตรนู่นนี่นั่นเขา บอกเอาไว้ว่า ถ้าได้สักสิบห้าวันข้าวยืดตัวแล้วค่อยเอาน้ำเข้า
อ๋อ
เพื่อให้ข้าวมันให้มันมีน้ำแต่ว่าถ้าเอาข้าวตอนเล็กๆเลยเนี่ยมันยังไม่ อ่า
นี่ที่น้ำ
มันยังไม่ดีคิดว่าข้าวเนี่ยชอบน้ำแต่ข้าวเป็นพืช
แต่จริงๆ
พืชทนน้ำให้เข้าใจให้ถูกอย่าไปเข้าใจว่าข้าวเนี่ยชอบน้ำตอนนี้ชาวนาบางทีเอาข้าวเอาน้ำใส่นาให้เต็มเต็มเต็ม เอ่อมันทำให้การทำนาต้องใช้น้ำเยอะทฤษฎีนะ มันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะมาก
อืม
น้ำท่วมเนี่ยอย่างอื่นตายแต่ข้าวไม่ตายง่ายแต่ว่าเราสามารถปลูกข้าวแบบ แบบปลูกผักก็ได้ อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่าข้าวไม่ใช่พืชน้ำโอเคเข้าใจตามนั้นแม่นบอกพ่อใหญ่ เออ
อืม
งงงงเดเนี่ย ถ้ามันงอกแล้วปัญหาต่อไปก็คือ วัชพืชใช่ไหมพ่อ วัชพืชเสร็จอะไรอีกพ่อที่เป็นอุปสรรคของข้าว
หญ้าสองอย่าง
แมลงหนอน
ขึ้นอยู่กับเราใช้ยาไหมใช้
อ่า
ไม่ใช้สิพ่อไม่ใช้
ยา
ไม่ไม่เราจะไม่ใช้ยาพ่อเราจะไม่ใช้สารเคมีฉีดนะครับ
ยา
เอาเขา
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่
แล้วถ้ามันมีเพลี้ยลงเราจะทำยังไง
เป็นปัญหาที่เราต้องแก้ต่อไปซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดเราก็อ่านมาอีกนะอืมมันก็มีสารกำจัดแมลงในลักษณะที่เป็นสารชีวภาพทำทำจากธรรมชาติยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น
ว่า
น้ำสะเดาต้ม นะฮะผสมพริกผสมพริกไทย ให้มีความเผ็ดร้อนนะครับ
อืม
แล้วก็มาฉีดไล่พวกแมลงพวกอะไรพวกนี้
อืมอืมฮึ
ไม่ได้กินก็ไม่ต้องกิน
เหรอ
นะข้าวไม่งอกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าออกรวงได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอันนี้วันก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้คันนาของเราเนี่ยคุณรัชนีเดินลงมาดิ
ไม่เดินมอมเดินก็
คันนาของเราเนี่ยร่องที่เราขุดไว้มันมันไม่ค่อยชัดมันหายไปมันก็ไม่ค่อยดูดีดูไม่ดีเท่าไหร่มาเดินมานี่เดินมานี่
อ่า จะให้เขาเดินไปด้วยเหรอ
มาได้มาด้วยมาด้วย
อ่านี่นะ
จะให้มาดูร่องไง
เอ้ยแต่ดินแห้งแล้วก็เดินง่ายนะคะ
อุ้ยอันนี้เขาเพิ่งขุดใหม่เนี่ย
คันนาใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
อุ้ย
อ้าวเดินไม่ได้
อันนี้เขาขุดร่องเพิ่มใหม่เห็นไหมฮะสวยขึ้นไหม
อืม
อ่าร่องกับคันนา
ฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือสำลิน
โอ้โหพี่สำลินนี่แกขยันจริง
นี่ไง ร่องที่อยากได้แต่ความจริงมันต้องลึกกว่านี้
เอาจะเอาไว้ทำไมอ่ะ
อืม เอาไว้ปล่อยปลา
<laughs>
แต่ว่ามันปล่อยไม่ได้หรอกแค่นี้
มันตายแน่นอนถ้าเลี้ยงปลาปลามันต้องเป็นปลาน้ำตื้นเปล่าถ้ากินปลาน้ำลึกก็ไม่ไหวนะมันก็จะตาย
มันเล็กไป ใช่ครับ อย่างนี้ไม่ได้เป็นอาหารของพวกนกหมด
ใช่เออใช่ใช่นกโฉบนะ
มันหลบไม่ได้ อืม มันต้องมันต้องลึกประมาณหัวเข่าเป็นอย่างน้อยแต่อย่างนี้
ใช่ใช่ โอ้โหขุดไม่ไหวหรอกพี่กำภู
โอ้มันต้องกว้างๆ
เราต้องกว้างหน่อยอันนี้แคบ
แคบไป
ใช่ เอาสรุปโครงการเลี้ยงปลาตรงนี้
อืมก็ ก็สวยขึ้นนะ
โครงการเลี้ยงปลาก็หยุดเถอะอย่าเลี้ยงเลย
ก็ชะลอไว้ก่อนเอาเอาเท่านี้ก่อนแล้วก็ ค่อยทำทีหลัง
ข้าวเนี่ยกี่กี่เดือนกี่ปีอะพี่โจ
ข้าวนี้อายุข้าวก็เก้าสิบห้าวันครับ
อ๋อ
เป็นข้าวเบา
เก้าสิบห้าวัน
สามเดือน ประมาณสามเดือนได้เกี่ยว แต่เราจะได้เกี่ยวหรือไม่จะเหลือให้เกี่ยวกี่รวง อันนี้ลุ้นกันไปนะฮะผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่เหมือนกันเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
แต่ที่แน่ๆเราจะได้สิ่งนี้มา
อืม แต่ประโยชน์ของการทำข้าวก็คือได้หลายอย่างนะครับ
อ่า
นี่ฮะ อย่างเงี้ยก็จะได้เอามาเป็นปุ๋ยหมัก
เพราะอันเนี้ยซื้อ
ใช่เราซื้อมา
เพราะเราไม่มีนาทีแรก
ถูกต้อง ต่อไปเราก็อาจจะต้อง ไม่ต้องซื้อนะครับได้
มัด มัดเท่าไหร่อ่ะห้าสิบบาทได้ไหม
ฟางได้อะไรอู้ยคุณรัชนีทำเป็นเล่นไปเขาขายกันสามสิบห้าสี่สิบนะจ๊ะ
มัดเนี้ยนะ
เออเนี่ยมัดเท่านี้เนี่ยสามสิบห้าสี่สิบเนี่ย
อัดก้อนเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
เออ
ของเผาเผาทิ้งทิ้งอะนะ
เพอเผอแพงกว่าขายข้าวอีกมั้ง
จริง
เออ
ก็ชาวบ้านชอบไปเผาทิ้งอ่ะ
น่าเสียดายมากอย่าไปเผานะครับฟาง
อืม อัดขายนะเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้ผมสังเกตดูชาวบ้านก็ไม่ค่อยเผาแล้วนะเขาเริ่มเข้าใจแล้วนะ
อืม
ว่ามันมีประโยชน์อย่างมาก
อ่านี่ไงที่บริเวณโคนต้นไม้ข้างครัว
นี่ผม ผมมาโรยมากระทั่งตรงนี้ดูสิ คุณเห็นเม็ดข้าวใช่ไหมครับแล้วมันก็เริ่มงอกแล้ว
แต่งอกไม่หมดทุกเม็ดนะ
ผมก็โรยไปเรื่อย นะฮะโรยไปเรื่อย คือข้าวเนี่ย เราแล้วแต่เราจะมองเขาไง
นี่ไงนี่ไง
นะ
อันนี้ก็งอกงอกงอกเยอะอยู่นี่กอข่า
อ่า
ที่เห็นเล็กๆนี่ก็คืองอกนะ
เรา ถูกต้อง
เอามานี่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 
ขึ้นหมดเลยเห็นไหม
มาในร่มนี่เออนี่นี่นี่ชัดชัด
เออ สวย
อันนี้อันนี้ชัดอันนี้ชัด
อันนี้มันต้นยังยังเล็กมันยังดูไม่สวยใช่ไหม
แต่มันจะขึ้นมาเป็นหญ้าหรือเป็นข้าวเพราะว่ามันก็จะออกรวงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นแค่ต้นหญ้า
เออ ถึงจะเป็นต้นหญ้ายังไง คุณต้องมองข้าวว่าเป็นเป็นไม้ประดับได้ไหมเออ คุณปลูกอย่างอื่นปลูกได้คุณก็ลองเอาข้าวมาโรย มันก็มีความเขียว โดนโดนลมพัดก็ผิวไหว สวยงาม นะครับที่เหลือ เราก็ลุ้นว่ามันจะมีรวงรวงออกมาหรือเปล่ารวงจะรีบไหม สรุปผมเนี่ยจะมองข้าวคือชอบข้าวทั้งต้นข้าวทั้งอะไรมันสวยงามอะครับ ก็เลยมองว่า เราประดับด้วยต้นข้าวได้นี่ ทำไมเราจะต้องไปเอาหญ้ามาประดับอ่ะ
อืม
บางคนไปหาซื้อหญ้ามาแต่งสวนเฮ้ยเราก็เอาต้นข้าวแต่งสวนไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม วันหนึ่งมันออกรวงมาก็ก็เข้าท่า
อืม
เออแล้วถ้าทำอย่างนี้ทั้งสวนล่ะเออ
จะดูอะไรอีกคะ
คุณรัชนีผมจะพามาดูไอ้ที่ผมบอกว่าข้าว มันไม่ใช่พืชที่ต้องการน้ำมากมาย มาดู นี่ห่างจากเสาบ้านเรา หนึ่งสองสามสี่ห่างเสาบ้านสี่เก้า
อืม
นี่คือต้นข้าวที่เราหว่านทิ้ง หว่านทิ้งไปอย่างนั้นแหละ คุณรัชนีคุณดู
อืม
ความงามของต้นข้าวครับ เป็นกอเป็นอะไร
อืม
น้ำไม่เคยขึ้นถึงเลย
<chuckles>
แต่ว่าเรา มันได้น้ำจากที่เราลดผัก ส่วนไอ้พวกผักแทบจะไม่ขึ้นด้วยซ้ำไปเห็นไหม <laughs> ผักน้อยมากดินดินตรงเนี้ยไม่ค่อยดีเราเพิ่งจะบำรุงดินเพิ่งจะเอาเอาฟางมาใส่เมื่อ น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งได้ แต่ดูความงามของข้าวต้นข้าวเขียวปืดไหม
อืมวันนี้มีแต่วิชาการทั้งนั้นเลย
หืม
วิชาเกิน
วิชาเกินน่าจะเกินมากกว่ามั้ง
<chuckles> ค่ะก็เอาฟังฟังไว้แต่ว่าจะรอพิสูจน์อีกทีนึงก็ตอนมันออกรวงนะ
นะฮะน่าจะเกินมากกว่า ก็ก็ดูไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราเราทำไปด้วยแล้วเราก็ทดลองไปด้วย
ค่ะอ่ะ
แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงนะชีวิตจริง
ไม่เป็นไร อืมค่ะ
ครับขอบคุณแฟนๆรายการหลายท่านที่ พออ่านพอดูเรื่องราวที่เราทำแล้วบางทีก็ให้คอมเมนต์มาบ้างอะไรมาบ้างแนะนำอย่างงู้นอย่างนี้บ้างนี่ต้องขอบคุณนะอ่านทุกข้อความนะฮะ
ให้ความรู้ อืม
อ่านทุกข้อความแล้วก็เออบางอย่างเราทำไม่ พลาดแล้วก็จะเอามาแก้อะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณจริงๆ
ค่ะ บาง
ทุกข้อความที่แนะนำมาไม่ได้ปล่อยปละละเลย
บาง ค่ะและบางอย่างก็ทะเลาะกันจริงๆในแปลงข้าวนะคะแต่ตอนนี้ดีกันแล้วนะกับคุณพ่อนะ
อืม เป็นช่วงๆครับเพราะว่าในบางเรื่องเขาก็จะไม่เหมือนเขาไม่เหมือนจริงเขาก็จะคิดแบบของเขา
<laughs> อืม ค่ะ
นะฮะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เอออย่างเช่น
สุดท้าย
เขา เขาเห็นต้นไม้เขาชอบตัดเพราะว่าเขาชอบโล่งๆ อืมแต่เราอะ
ชอบรก
เห็นต้นไม้รกๆชอบชอบความรก
ๆอืม
รกของต้นไม้นะไม่ใช่รกของสะสมนะ
อืม
ต้องรกของต้นไม้ป่าธรรมชาติ
อืม
อันเนี้ยมันมีความสุข
อืม
แต่ว่าไอ้ของสะสมมันไม่ควรรก ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะก็ไม่เป็นไรละค่ะเดี๋ยวดูกันไปนะคะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆบ้านหลังนี้
ครับมันก็ต้องผ่านคลองตันก่อนนะฮะ
อันนั้นถนนค่ะ
ผ่านคลองตันผ่านอโศกแล้วถึงพัฒนาการ
โอ้ อ่ะลาแล้วนะคะคลิปนี้อัปเดตเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามทั้งเพจ
อืม บายบาย
Facebook แล้วก็ช่อง YouTube กำภูรัชนี Official
ที่นอนผมนั่นน่ะ ข้างหลังน่ะ ผมนอนนั่นนะเมื่อคืนเห็นไหม
เออค่ะเขาสร้างบ้านไว้ค่ะดีค่ะดีค่ะ
นั่นที่นอนที่นอน <laughs>
<laughs>